จบข่าวเพชรเจ้าพระยาต้อนชนะเพชรนาย่าขาดลอยม้วนเดียวจบเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยฝีมือเหลี่ยมมวยสุดร้ายเล่นงานจนเพชรนาย่าหน่งบางทรายกระเด็นกระดอนทำอะไรไม่ได้ก่อนที่เพชรเจ้าพระยาจะเป็นฝ่ายต้อนแต้มไปแบบขาดลอยศึกพันธมิตรมวยไทยเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยกองทัพอากาศคู่เอกวันนี้เพชรนาย่าหน่งบางทรายแดงพบเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยเจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์กรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดเป็นผู้ห้ามสำหรับเพชรนาย่าเป็นชาวขอนแก่นส่วนเพชรเจ้าพระยาอยู่ชัยนาทหมดยกแรกเพชรเจ้าพระยาต่อ สามถึงสอง ยกสองรูปร่างเพชรนาย่ามวยซ้ายสั้นกว่าเล็กน้อยเพชรเจ้าพระยาหาจังหวะออกแข้งแทงเข่าสลับจนเพชรนาย่ากระเด็นกระดอนเข้าไม่ติดเกมของเพชรเจ้าพระยาดีกว่าชัดเจนราคาเริ่มขยับหมดยกเพชรเจ้าพระยาต่อ สี่ถึงหนึ่ง ยกสามเกมสนุกยิ่งขึ้นเพชรนาย่าเดินเร็วพยายามเอาคืนแต่เพชรเจ้าพระยาคอยโต้คืนเนื้อเนื้อจนราคาขยับไปไกล ยี่สิบถึงหนึ่ง แต่เพชรนาย่าไม่ท้อแท้เดินเบียดเดินจนเพชรเจ้าพระยาทำท่าไม่ดีแต่ยังลักโต้ตลอดเกมยกนี้สู้กันแบบยิบตาหมดยกเพชรเจ้าพระยาต่อ ห้าถึงหนึ่ง ยกสี่เพชรนาย่ายังคงรุกไล่แต่โดนอัดกระเด็นเพชรนาย่าไม่มีทางเลือกเดินต่อยหมัดหวังจะพลิกเกมให้ได้แต่ไม่อาจสร้างอันตรายได้เลยช่วงที่เหลือเพชรเจ้าพระยาโต้เน้นๆแล้วคุมเกมไว้หมดยกเพชรเจ้าพระยาต่อขาดไร้ราคายกสุดท้ายปาฏิหาริย์เท่านั้นที่ช่วยได้เพชรนาย่าเสี่ยงทายด้วยการต่อยหมัดแต่ทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างจบข่าวเพชรเจ้าพระยาเป็นฝ่ายชนะคะแนนขาดลอยม้วนเดียวจบสำหรับผลการชกคู่อื่นๆมีดังนี้เจ้าพญาไฟศิษย์สุวิทย์เล็กชนะคะแนนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ชนะน็อกเคนแจ็คสันมวยไทยยิมยกสี่รถเบนซ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมชนะน็อกกุมารเพชรนฤมลยกสาม